สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับ แม่ครัวสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาตอนนี้แม่ครัวอยู่ทงนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ อยู่ที่นา มาต่อน้ำใส่หอย อันนี้บ่อฟัก โอ้ย หอยน้อยเป็นไห้พี่น้อง ค่ะ สังเกตเห็นไข่บ่ค่ะพี่น้อง ไข่หอยเชอรี่สีทอง อันนี้บ่อแม่พันธุ์โดยเฉพาะ นี่ค่ะพี่น้อง ตัวน้อยก็มีอยู่ดิ แต่ว่าแม่พันธุ์หลายเยอะ เอามาปล่อยไว้บ่อเดียว คัดไว้บ่อเดียว เห็นไข่บ่พี่น้อง ไข่หอยเชอรี่สีทอง ขีดละ 300 บาท กิโลละ 3,000 พี่น้อง นี่คือบ่อขุน ที่แม่ครัวตักขายอยู่ทุกมื้อนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับ FC ท่านใดอยากได้หอยไปเลี้ยงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยากได้หอยไปเลี้ยง อยากได้แม่พันธุ์ อยากได้หอยบริโภค นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีทุกรุ่นทุกขนาด อันนี้บ่อขุน บ่อที่แม่ครัวตักขาย พร้อมขายเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมขายเด้นี่บ่อขุน โอ้ หอยออกมาข้างนอกตัวนี้ไหม ออกมาข้างนอกพี่น้อง เพิ่นหลุดออกมา เพิ่นหลุดออกมาข้างนอก นี่คือบ่อขุน มาเฮ็ดน้ำพุ่งให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง หลายบ่ เอาสำหรับ FC ท่านใดอยากได้หอยไปไว้เลี้ยง ไปไว้เลี้ยง มีบ่อขายพร้อมเด้อพี่น้อง FC เด้อ สำหรับท่านใดที่อยากจะไป เอาไปไว้ รับไปไว้ถ้าขาย แล้วก็ไว้ถ้าเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ติดต่อมาทางแม่ครัวเด้อ มี FC ของแม่ครัว สาขาของแม่ครัวเนี่ยล่ะ เพิ่นมีหอยให้ทุกรุ่นทุกขนาด ติดต่อมาทางแม่ครัวได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวสิบอกอีกครั้งหนึ่ง ไผเอาไปเลี้ยงสบายมาก สำหรับลูกเรียนหนังสือหรือว่า เฮามี ภารกิจในครัวเรือนใส่ใจในครัวเรือน สบายมากพี่น้อง นี่คือผัก แม่ครัวปลูกไว้ ไข่หอยโดยตรง นี่ค่ะพี่น้องกำลังสิสวยงามขึ้น ก็ต้องปั้นน้ำใส่มันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หน้าแล้งเฮาบ่มีผักธรรมชาติเฮาก็ปลูกไว้ มีผักบุ้งมี จอกกุหลาบ ค่ะแล้วก็มีผักขั้นจ่องเนาะพี่น้องเนาะ เก็บมาไว้ให้หอย สำหรับผู้ใดอยากได้หอยไว้บริโภคหรือว่าเอาไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ติดต่อมาทางแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ มีรายได้จุนเจือครอบครัวแบบสบาย มื้อหนึ่งคันเฮาได้มื้อละ400 500ก็ถือว่า อยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ คิดเฉลี่ยแม่ครัวได้คิดเฉลี่ยแม่ครัวนี่ ขายหอย คิดเฉลี่ยได้มื้อละ400ถึง500พี่น้อง รายได้ของแม่ครัวในครัวเรือนที่ขายแม่พันธุ์หอยเด้ อ่ะ ใครอยากได้ติดต่อมาทางแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อแม่ครัวออกมาต่อน้ำตัวมื้อนี้ ต่อน้ำไปหดกอไผ่แน่หดโน่นนี่นั่น เอาคลิปนี้ อ่ะผู้ลังคนกะทาผู้ลังคนกะรอ รอหยังติเซียนอีสานใต้ นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าสิให้เฮาแต่มื้อวานนี่ล่ะ บาดที่นี่เพิ่น บ่สำบายเพิ่นไปเข้ายา ฮักกะมาก็เลยบ่อยากรบกวนเพิ่นเพิ่นก็อยากให้เพิ่นพักผ่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะมาคุยกับพ่อ เซียนอีสานใต้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพ่อ
ครับผม
โอ้เป็นจังไดน้อไปเข้ายามาเมื่อยบ่พ่อ
โอ้ยค่ะ มันให้บ่โดนให้20กว่านาทีมีมื้อสุดท้ายว่างหัน สาย ไอ้ปลายเข็มมันตัน โอ้ยชั่วโมงกว่าวะ
โอ้
ให้3มื้อพุ่น
บ่พ่อ
โอ้ยทรมานแฮงนอนคอย แฮงไปเห็นซะบัดนี้
โอ้ย
เย็น
อ่า โอ้ยให้หายไปไวเด้อพ่อเป็นอีหยังก็ได้ FC ก็เป็นห่วง
เอออันฮ้อนบ่อยู่พุ่น
อันมื้อนี่มื้อคืนนี่ฮ้อนพ่อได้เปิดพัดลม
อ๋อแม่นอยู่ ฮ้อนอีหลีอะเมื่อคืนนี่
ค่ะ บัดนี้มื้อนี้ลูกออกมาหน้าตัวพ่อออกมาต่อน้ำใส่บ่อหอยแหน่มาต่อใส่ต้นหมอกต้นไม้แหน่
หอยเป็นไงหอยดกหนาดีอยู่แล้ววะ
โอ้พ่อถ้าเปิดเบิ่งคลิปเด้อลูกสิเปิดอยู่ในคลิปพ่อนี่ละ
เออ เปิดคลิปเราก็จะได้เห็น
แมนเปิดเบิ่งในคลิปพ่อนั่นล่ะเดี๋ยวลูกโซ่ไปแล้วในคลิปนี่ละ เอา อ่ะค่ะพ่อเขาเรื่องเฮ้าพ่อสิเมื่อยโพด
ครับ เออแม่ครัวอัน
ว่า
อัน งวดนี้มีเลขวิ่ง แม่เลขวิ่งตัวเดียว
วิ่งบนหรือวิ่งล่างพ่อ
วิ่งบน
โอ้
คือบ่มั่นใจว่าอยู่10หรืออยู่หน่วยสองหม่องนี่ละ
โอ้
บนน่ะคือโอเค
ค่ะ
วิ่งตัวเดียวบัดนี้อันเก่ามันนั่น อันเก่ามันน่ะ วิ่ง4กับ9
อ๋อถ้าเป็นสูตรเก้าเนี่ยมันจะเป็น4กับ9
แม่น
โอ้เดี๋ยวลูกต้องเขียนให้ FC เข้าใจซะก่อน
เออ
พ่อจะลงเลขวิ่งไว้ก่อนบ่
เลขวิ่งกับครบบน6ตัว
เออมาครบบนก่อนเนาะ
แล้วก็จับคู่ให้7คู่
ค่ะพ่อ มาครบบน
เลขล่างยังบ่ทันมีเด้อ
ฮะ
เลขล่างยังบ่ทันได้มี
ค่ะพ่อค่ะค่ะ อ้าวมาครบบนก่อน
เอาพร้อมแล้วเนาะ
ค่ะพ่อ
ครับมาครบบน
ค่ะ
3 4 6
3 4 6
8 9 1
8 9 1
วิ่ง
วิ่งบนวิ่งบนตัวเดียวก่อนเนาะ
วิ่งบนตัวเดียว4
วิ่ง บน ตัวเดียว 4 วิ่งหน่วยบน สูตรเก่า เออตั้งสีเนาะพ่อตั้งที่ถึงเนาะ
4 9วิ่งบนตัว วิ่งหน่วยบนสูตรเก่าอ่ะ4 9
โอเค นอ หน่วยบน สูตรเก่า ตัวใดก็พ่อ
49
4 กับ 9 เอาชนกันตัวสั่น
ชนกัน
โอ้ มันก็สิฟัน 4 พี่แล้วคันวางสั่น โอ้
อ้าว
จับคู่
สองตัวบนเนาะบัดนี้
ค่ะพ่อ
สองตัวบน 49
49
48
48
47
47
46
46
41
41
42
42
43
43
<coughs> มีเจ็ดคู่
โอ้ พ่อเอามาไว้หลัก 10 ตัวนี้
อยู่หลัก 10
ย่านมันเป็นคือเลข 2 ว่าหันติพ่อ
เพราะว่าให้เอฟซีเฮากลับกันเอา
ค่ะพ่อ
เพราะว่าเลขตัววิ่งมันนี่บ่ฮู้ว่าสิอยู่หลักหน่วยหรืออยู่หลัก 10
ค่ะพ่อ
ก็เลยเอาตามหลักมันแท้ๆ เลย ก็เลยเอาเป็นอันว่าอยู่หลัก 10
4 อยู่ที่หลัก 10 สมมุติว่า ถ้า 4 กับ 9 สูตรเก่ามาอยู่หลักหน่วย อาจจะเป็นตัวกลับแม่นบ่พ่อ
แม่น
อ๋อ โอ้ โอ้ เพราะว่าเมื่อกี้นี่เนาะพ่อเนาะ เฮาวาง 2 ไปอยู่ที่หลักหน่วยแม่นบ่ เนี่ย บาดนี้บังเอิญเลขมาออก 629 พันมาอยู่หลัก 10 เนาะพ่อเนาะ
แม่น มาอยู่หลัก 10
เออ เฮาจับไปที่หลักหน่วย แต่ว่าบังเอิญเพิ่นพันมาออกอยู่หลัก 10 พ่อก็เลยย่าน อ๋อ ย่านสูตรมันเพี้ยน
ย่านสูตรมันเพี้ยน แต่ว่าเลขน่าเชื่อถือแฮงงวดนี้
แม่นพ่อ ลูกก็มักนำพ่อ ระหว่าง 4 นี่ล่ะ 43 เป็นไปได้มากที่สุดพ่อ กับ 42 นี่
เป็นที่สุดเลยแหละ
เออ
นี่หลักร้อยเนี่ย เอาให้หลักร้อยไปพร้อม หลักร้อย 6 ตัวเดียว
หลักร้อย
หลักร้อย 6 ตัวเดียว
หลักร้อย 6 ตัวเดียว เอาพี่น้อง จับเด้อพี่น้องเด้อ 649 648 647 646 641 642 643 หลักร้อยพ่อจัด 6 เม็ดเดียว เอาพี่น้อง ผู้ใดเคยตามวิ่งพ่อเซียนอีสานใต้ยังบ่ทันได้หลุดเด้อพี่น้อง แต่ลงมานี่ 8 9 งวด 9 งวด 10 งวดแล้วหลุดเทื่อเดียว รอบเมื่อกี้นี่บ่ถือว่าหลุดเด้อ อยู่นั่งวิ่งอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่นยังอยู่ในวิ่งอยู่
อยู่ในวิ่ง อยู่ในวิ่ง แต่ว่าหังบ่ปักหลักหน่วยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอา ผู้ใดตามสายวิ่งพ่อเซียนอีสานใต้เด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วนี่ค่ะพี่น้อง นี่สูตรเก่านี่เทียบให้เบิ่งอยู่นี่ค่ะ สูตรที่ผ่านมาพ่อจัดไปไว้ที่หลักหน่วย แต่บังเอิญหล่อนผันมาเกิดอยู่หลักสิบ <laughs> อ้าว ถือว่าโอเคเนาะพ่อเนาะ
แม่คิดว่าแม่ครัวระบุมาถึงได้ว่าน่ะ
ค่ะพ่อ
43 น่ะ 34 เนี่ย
เอา มันน่าเป็นไปได้ บ่เป็น 43 42 46 ประมาณนี้พ่อ เลข
เพราะว่าเบิ่งจากงวดนี้ปั๊บ ถ้าสมมุติว่าเลข 4 มันไปอยู่หลักหน่วยปั๊บ โอเค งวดหน้าต้องสิง่ายขึ้น
โอเค เอา ขันวางสั่นเนาะพ่อเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาเป็นมื้อใกล้ๆ มื้อเฮาจะมาวงเล็บบ่พ่อ
ฮะ
เอาเป็นใกล้ๆ มื้อเฮาจังสิมาวงกลมให้บ่อีกครั้งหนึ่งบ่ ฮือจังใด
ให้สามตัวพร้อมแล้วก็จัดให้เหลือหน่อยกว่านี้
โอเค เป็นมื้อใดพ่อจังแจ้งลูกอีกครั้งหนึ่งเด้อ ลูกจังสิแจ้งเอฟซีทางช่องเด้อพ่อ
ถ้าผู้ใดเพิ่นมีโตดีๆ จับคู่ใส่ก็เอาสี่ไปเดินใส่ได้เลย
โอเค อ่ะ พี่น้องได้ยินนึกปันเนาะ พ่อเว้าแล้วว่า ถ้าใครมีหลักสิบหลักหน่วย เอามาจับ 4 เม็ดเดียว อ่ะ ขอบบุญขอบคุณพ่อ อ่ะ พ่อ เป็นจังใดก็ให้พักผ่อนเยอะๆ เด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ดูแลสุขภาพ เอา เป็นหยังก็หายไวๆ เด้อพ่อเด้อ
ครับผม
โอเคค่ะพ่อ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะ พี่น้อง สำหรับเซียนอีสานใต้ เลขวิ่งเพิ่นยังเดินดีเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 2 กับ 1 นี่เห็นบ่ 2 กับ 1 แต่ว่าตะกี้นี่มาหลักหน่วยตลอด แต่เดี๋ยวนี้วังกี้นี่ไปเปลี่ยนขึ้นหลักสิบ ก็เลยพลาดเป้าพี่น้อง เอา รอบนี้มาแล้ว เซียนอีสานใต้ เอามาตัวนี้ก่อนเนาะ มาครบบน 3 4 6 8 9 1 วิ่งบนตัวเดียว 4 หน่วยบนสูตรเก่า 4 กับ 9 หลักร้อย 6 เม็ดเดียว จับคู่มี 49 48 47 46 41 42 43 แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิงสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนอีสานใต้ อ่ะ ขอบุญขอบคุณพ่อ ถึงแม้ลาวจะเจ็บจะเป็น ลาวยังพยายามให้ตัวเลขของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อดตาหลับขับตานอน เฮ็ดสูตรตัวเลขแนวทางมาให้เฮาเนาะ อ่ะ ขอให้หายไวๆเด้อพ่อเด้อ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนอีสานใต้ สายวิ่งบนไม่ยอมหลุด พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ